การขยายงานด้วยสินค้า Deep Marine Way เนี่ยเป็นการขยายงานที่ง่าย แล้วก็เข้าได้ทุกกลุ่มเป้าหมายนะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยหลาย ๆ คนต้องการสุขภาพดี ต้องการลดน้ำหนักนะคะ แล้วก็อย่างหนึ่งด้วยสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้เนี่ยทุกคนอยากจะประหยัด อยากจะทานอะไรก็ได้ที่มันดีแล้วก็มีประโยชน์ต่อสุขภาพ เพราะฉะนั้น Deep Marine Way เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่เหมาะมากนะคะสำหรับทุกกลุ่ม เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยถ้าสมมติว่าเราขยายงานด้วยผลิตภัณฑ์ที่ง่ายแล้วเข้าถึงทุกกลุ่มเป้าหมายเนี่ยคิดว่าธุรกิจเราก็เติบโตแล้วก็ไปได้สวยแน่นอนค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยตัวผมเองต้องบอกก่อนนะครับว่าเริ่มต้นจากคนที่มีน้ำหนักเยอะนะครับแล้วก็มีอาการปวดข้อปวดเข่านี่จึงเป็น feedback ที่ทำให้เพื่อนๆร่วมงานหรือสมาชิกในทีมงานเนี่ยเกิดความสนใจว่าผลิตภัณฑ์นี้มันช่วยให้เราลดน้ำหนักได้จริงๆหรือเปล่านะครับจากน้ำหนักตัวที่มากนะครับถึง แปดสิบแปด กิโลกรัมได้เข้าโครงการนี้มาประมาณ แปด สัปดาห์น้ำหนักลงไปถึง สิบสอง กิโลนะครับเพื่อนๆเนี่ยเกิดความประทับใจตรงนี้ก็เลยเข้ามาร่วมเข้าโครงการด้วยกันนะครับ
โครงการ Deep Marine Way เนี่ยหลังจากที่เราได้ข้อมูลไปแล้วเนี่ยนะคะเอ่อเราเอาเรื่องราวดีๆนะคะ เอาทีมงานมาคุยก่อน เรียกทีมงานมาคุยก่อนต้องบอกว่าเป็นผู้นำมือรองก่อนค่ะให้ผู้นำมือรองหรือ Gold Star ขึ้นไปของเราเนี่ยนะคะได้เข้าโครงการแบบเราเล่าให้เขาฟังว่าอาหารพลังงานสะอาดคืออะไรแล้วที่สำคัญเนี่ยเอ่อเอาอาหารที่เราได้เนี่ยนะคะไปให้เขาชิมก่อนแล้วก็รวมหมดเลยนะคะใครต้องการที่จะลดน้ำหนักเอามาเข้าโครงการก่อนค่ะอ่านะคะแล้วก็จัดโครงการเหมือนกับที่เราทำค่ะ
มีประโยชน์ในการขยายงานมากๆค่ะหนึ่งเลยนะคะถ้าเรารูปร่างดีบุคลิกภาพดีแนะนำอะไรไปเขาจะเชื่อและทำตามและผลที่ตามมาก็คือคนที่เข้ามาโปรแกรมกับ Deep Marine Way ก็จะลดน้ำหนักได้แทบทุกคนเลยค่ะ
มีโอกาสไปขยายงานแล้วพูดเรื่องแผน เขายังไม่ทันได้ฟังแผนเขาจะถามว่ามีอะไรที่จะช่วยทำให้เขาน้ำหนักลดลงไหม ของที่เรามีอยู่เราก็ให้เขาชิม แค่ชิมมูสแค่นั้นนะคะไม่ได้พูดอะไรเยอะก็สมัครเลยสมัครก่อนมันก็เลยเป็นอะไรที่ขยายงานง่าย
ภูมิแพ้ของเราเนี่ยจะไม่เกิด และที่สำคัญก็คือเวลาไปไหนเพื่อนๆ จะถามว่าเอ๊ะทำไมไปเข้าโครงการนี้นะคะ แล้วผิวพรรณสวย แล้วก็จะแต่งหน้าติดดีมากเลยค่ะ
เขาเขาจะมองพี่ปกติแต่ว่าน้ำหนักพี่ลดลงแต่ทำไมพี่ยังหน้าตาเหมือนเดิมยอดที่พี่ได้จากดีทมารินเวย์เยอะมากค่ะเดือนนี้ที่พี่เข้าโครงการ
คือเรามีสุขภาพที่ดี มีรูปร่างได้กลับมาเป็นสาวอีกครั้ง แล้วก็ได้รับข้อมูลที่เป็นประโยชน์มากกับการที่เราจะไปขยายธุรกิจของเราค่ะ